ฉัตรวรรษพลตำรวจตรีฉัตรวรรษครับ
กราบเรียนท่านประธาน <coughs> ผมพลตำรวจตรีฉัตรวรรษ แสงเพชร ในฐานะที่เคยเป็นประธานกรรมาธิการ พิจารณาร่างพรบออกเสียงประชามติ ซึ่งได้นำเรื่องเข้าเสนอในที่ประชุมแห่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายและที่ประชุมแห่งนี้ก็มีมติ นะครับเห็นชอบตามที่คณะกรรมาธิการเสนอการแก้ไข ซึ่งในวันนั้น ทุกท่านในสภาจะได้ทราบดีว่า เสียงข้างน้อยนั้นมีจำนวน5ท่าน ไม่ขอเอ่ยนาม แต่ผมทราบว่ามี2ท่าน นะครับในการที่จะต้องไปเป็นประชา คณะกรรมาธิการร่วมในสัดส่วนของสสก็คือท่านกิตเอื้อวงศ์กับท่านนิกรจำนง สองท่านนี้ถูกเสนอชื่อเข้าไปในสัดส่วนของสสเพราะนั้นผมเห็นว่าเสียงข้างน้อยก็ได้รับบรรจุเข้าไปแล้วนะครับในส่วนของเราก็ควรที่จะ ในสัดส่วนของสวนะครับตามที่ สมาชิกได้เสนอขอบคุณครับ